สนับสนุนโดย เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
ญี่ปุ่นได้เปิดเผยตัวเลขการใช้จ่ายภาคครัวเรือนนั้นมีการขยับเติบโตขึ้นมาเป็นบวกครั้งแรกในรอบ สิบสี่ เดือนนะครับในภาพรวมนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นยังคงมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับการบริโภคภาคเอกชนซึ่งซบเซามานานจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นในขณะที่ค่าแรงที่แท้จริงนั้นก็ดูเหมือนว่าจะปรับลดลงต่อเนื่องนะครับทั้งหมดนี้ครับถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นสามารถบรรลุเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนครับ กระทรวงกิจการภายในและการสื่อสารของญี่ปุ่นได้เปิดเผยนะครับว่าการใช้จ่ายภาคครัวเรือนในญี่ปุ่นเดือนเมษายนปรับตัวเพิ่มขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดห้า เมื่อเทียบเป็นรายปีซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ เดือนแต่ยังคงต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ จากข้อมูลระบุว่าครัวเรือนที่มีสมาชิกตั้งแต่สองคนขึ้นไปมีการใช้จ่ายโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น กว่าเยนครับหรือตกประมาณ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบเป็นรายเดือน การใช้จ่ายภาคครัวเรือนของญี่ปุ่นนั้นปรับลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนซึ่งตรงข้ามกับที่ตลาดนั้นเคยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง การใช้จ่ายภาคครัวเรือนนั้นเป็นดัชนีซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการอุปโภคบริโภคซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือ จี ดี พี นี่เองทางสำนักข่าวรอยเตอร์สได้รายงานครับว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนั้นมีความกังวลเกี่ยวกับการบริโภคภาคเอกชนซึ่งยังคงซบเซา โดยการบริโภคภาคเอกชนนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน และเป็นหนึ่งในข้อกำหนดสำหรับการปรับนโยบายการเงินให้เป็นปกติของธนาคารกลางญี่ปุ่นครับ ในรายงานระบุว่าการใช้จ่ายทางด้านการศึกษาเครื่องนุ่งห่มนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนเมษายนแต่ว่าการใช้จ่ายด้านการบริโภคอาหารสาธารณูปโภคนั้นปรับตัวลดลงครับอย่างไรก็ตามการเปิดเผยข้อมูลการใช้จ่ายภาคครัวเรือนนั้นมีขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากที่ท่านโทโยอากินากามุระหนึ่งในคณะกรรมการของธนาคารกลางนั้นแสดงความเห็นว่าการบริโภคภายในประเทศนั้นซบเซาลงในช่วงนี้และแสดงความกังวลว่าอัตราเงินเฟ้ออาจจะต่ำกว่าระดับเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงศ์นำศิริกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ